ตัวนี้เป็นตัวปืนหนังสติ๊กนะครับ ตัวยางผมจะเปลี่ยนลูกปืน 4.5 มิลเป็นตัว 5 มิลนะครับ ตัวง่ามทำ safe กันลั่น แล้วก็ก่อนส่งก็จะโมไม่ให้มันคลอนนะครับพี่ ตัวนี้เป็นตัวช่วงชักอยู่ที่ 75 เซน ไกปืนจะเป็นตัวสแตนเลสนะครับ เป็นเกรดดีที่สุด ตัวขากล้องเป็น 22 มิล ตัวนี้เป็นงานไม้สักกำคอเรียบๆ ผมโปรเหลือ 1,500นะครับ อยู่ประมาณนี้นี่อยู่ประมาณนี้ฮะนี่บรรยากาศ ถ้าเกิดชอบไม้สักก็จะมีตัวกำคอเรียบๆนะครับ แล้วก็จะมีตัวกำคอร่องนิ้วก็มีนี่ฮะ ร่องนิ้วก็กำลังไล่ประกอบอยู่นะครับ ร่องนิ้วก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้เหลือใส่ไกปืนนะครับ เท่านั้นเอง ตัวนี้เป็นตัวกำคอร่องนิ้ว มีเป็นไม้สักนะครับ แล้วก็ ไม้สักเนี่ยผมก็จะลงเป็นตัวสีโอ๊ก สีโอ๊กมันจะเป็นสีเหมือนกับสีเม็ดมะขามนะครับ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง ลงสีรองพื้นไว้ให้นะครับ กันที่มันจะถลอกหน่อย ยาวโดยรวมอยู่ที่เมตร 17เนี่ย เป็นไม้สักก็สวยอีกแบบนึง ถ้าเกิดเราชอบแบบกำคอเรียบๆอะไรประมาณนี้นะครับ รถยนต์ของเรามันจะอยู่ที่เมตร 40ตัวนี้อยู่ที่เมตร 17ก็ยังใส่ได้สบายนะครับ เนี่ยตัวชุดนี้ สวยไปอีกแบบ ราคาเดียวกันนะครับ แล้วก็มีกำคอร่องนิ้วเหมือนกัน ตัวนี้เดี๋ยวชุดนี้ผมจะส่งเข้าไปในไลน์นะครับ เวลาลูกค้าทักเข้ามา ถ่ายทำวันนี้เป็นวันที่ 26 นะครับ เดือน 11 2568 ก็จะได้รู้ว่าเลยมีสินค้านะครับพี่ แล้วก็มีเป็นไม้มะเกลือนะครับ ไม้มะเกลือก็จะเป็นไม้เนื้อค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ เป็นไม้ค่อนข้างที่จะแพงกว่าไม้ชาวบ้านหน่อยนะครับแพงกว่าไม้ประดู่ไม้สักแล้วกัน ตัวนี้ทำเป็น3ระบบจะดีนะครับ ถ้าเป็นไม้มะเกลือเพราะว่ายกสูงมันจะยกสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ เอาไว้ประกอบใส่รางยิงปลาอะไรต่างๆก็จะดีเหมือนกัน ศูนย์เล็งอย่าลืมนะครับที่ผมเน้นหน่อยก็ใส่อย่างเงี้ยหนังยางรัดประมาณนี้ครับคร่าวๆเอาลูกไปทางไหนแล้วก็ตั้งไปตามเท่านั้นเองนะฮะ หรือว่าจะเป็นไม้ลกฟ้านะครับ ไม้ลกฟ้าจะเป็นไม้ที่แข็งกว่าไม้ประดู่นะครับทำยากมาก แต่ก็โปรในราคาเดียวกันนะครับ เอาราคาง่ายๆก็คือ 1,500นี่แหละ ผมมีตัวทรงนี้เป็นทรง B มือสอด B นะครับ น้ำหนักโดยรวมเฉลี่ยอยู่ที่2กิโลกรัมนะฮะสวยไปอีกแบบนึง มีตัวนี้แล้วก็ยังมีลงสีโอ๊กนะครับ ตัวนี้ทรงนี้มันจะอ้วนๆหน่อย ก้นมันจะบานๆออกมาหน่อยนะครับ ตัวที่ผมเทสเมื่อวานก็จะเป็นตัวนี้แหละ สวยไปอีกแบบ ราคาเดียวกัน เป็นไม้ลกฟ้านะครับ ลงสีโอ๊ก เนี่ยศูนย์เล็งประมาณนี้เลยนะครับ ลูกปืนลงล่างแล้วก็ตั้งหนังยางตัวนี้ลงไปล่างนะครับ ไปทางขวาแล้วก็ลูดไปทางขวา ตั้งไปให้มันตรงกับลูกปืนก่อนมันถึงจะยิงได้นะครับ ก็เอาแบบง่ายๆไม่มีผลเสียอะไรเลยนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นทรง B นะครับ มือสองมันจะมีทรง B กับทรง D ตัว B มันจะเรียวๆหน่อย ชุดบนไม่มีผลนะครับ เป็นตัวไกปืนตัวเดียวกัน อยู่ประมาณนี้ เนี่ยด้านนี้ก็จะลงไปเสร็จแล้วเราประกอบนะครับเนี่ยเราการประกอบแล้วก็ทำกันแค่นี้นะครับ เป็นงานในครอบครัว ด้านนี้เป็นตัวสี เป็นพวกงานไม้โอ๊กนะครับ แล้วก็ยังมีตัวสั้นก็มี ส่วนตัวมินิผมโปรเหลือ ราคาอยู่ที่ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,300 จะถูกกว่า200นะครับ ตัวง่ามเป็นตัวเล็ก ใส่ยางตัวเดียวกัน มีกระโจมมือนะครับ พัฒนามาหน่อยเพราะว่าป้องกันเรื่องการอันตรายแบบนี้เวลาเราจับ เผื่อมันรูดลั่นกลับมาแรงต่างก็จะไม่โดนมือนะครับ ก็ป้องกันแล้วก็จับ ก็จะได้แม่นมากขึ้นนะครับเนี่ยตัวยางมัน ตัวนี้ก็พนักงานเราก็กำลังจะใส่ยางนะฮะกำลังประกอบกันอยู่ชุดนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวมือสอดตัวยิงปลาก็จะใส่รางชุดแบบนี้นะครับ เผื่อบางท่านแบบว่าอยากจะ ได้ยิงหนูยิงปลาอะไรก็ใส่รางตัวนี้ ตัวรางตัวนี้นะครับ เป็นขนาดนิ้วคูณนิ้วเหมือนกัน ทำเป็น3ระบบก็ได้นะครับ ชุดนี้นะฮะ ใส่ลอกเป็นตัวล็อกตัวใหญ่ตัวล็อกเป็นตัวล็อกออโต้นะครับ ตัวปีกอันนี้เป็นปีกเล็กปีกยิงหนู ผมโปรตัว3ระบบจะอยู่ที่ 2,500 คุณพี่ก็เหมือนกับทำหนังสติ๊กแล้วเพิ่ม 1,000 นะครับแบบนี้ ตัวท้ายตัวเดียวกันให้เราถอดน็อต3ตัวนี้ออกไหมฮะ เสร็จแล้วก็ทำเป็นชุดยิงปลานะครับ ประมาณนี้ เนี่ยฮะชุดนี้ผมมียางแบบนี้ให้2ชุด ถ้าเป็น3ระบบจะมีลูกรวมให้ทั้ง3ลูกดอกเป็น3ดอกนะครับน็อตยึด4ตัว ตัวรางจะเป็นงานไม้ประดู่อบแห้งเรียบร้อยนะครับ จะได้ไม่คดไม่งอเหลือปลาย30ช่วงชักจะอยู่ที่ประมาณ50ไกปืนสแตนเลสมี safe บนนะครับ ก็ถือว่าลงตัวดีมีจะงอยหลังเพราะว่ามันทำเป็นปืนหนังพลาสติกก็ได้ อันนี้ก็เหมาะกับตัว3ระบบ ถ้าเกิดทำ3ระบบแนะนำเป็นตัวพันท้ายไม้มะเกลือนะครับ อยู่ประมาณนี้ นะฮะ เดี๋ยวเบอร์โทรต่างๆเดี๋ยวผมทิ้งไว้บนหน้าจอแล้วกันนะครับ โอเคเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวเดียวกันตัวพันท้ายตัวนี้ โอเคขอบพระคุณครับนะครับ ไปเลยนะเอาทาง ตรงนี้ก่อนฮะสีแดงๆนะฮะ นะครับ ไป1เป้านะครับ ถ้าลูกปืนมันแม่นจริงๆก็โดยเฉลี่ยมันก็จะยิงถูกนะเพราะเป้าเล็กมากมันก็เหมือนกับระยะที่เราหวังผลหาอยู่หากินเรานั่นแหละนะฮะ นะครับ2แล้วนะครับ กว่าจะตั้งเป้าได้ <laughs> งอเหมือนกันนะฮะโอเคเอาลูกกันนะครับ3เป้า ความแม่นนะครับมันขึ้นอยู่ที่เรื่องไกปืนนะครับแล้วก็เรื่องง่ามเรื่องยาง เรื่องราง มีเรื่องตัวไหนอีกนะครับ แล้วก็เรื่องเลเซอร์ ก็สำคัญถ้าเลเซอร์มันไม่ดีเนี่ยมันจะก็แก๊กก็แก๊กมันคลอนนะครับอยู่หลายเรื่องมาก แล้วก็ เรื่องขากล้องขาเลเซอร์นะครับจะต้องนิ่งจะต้องแน่นจริง ถ้าเกิดมันติดตั้งไม่แน่นมันคลอนนะครับยิงไงก็ไม่โดนนะฮะลูกค้าเอามาให้ผมดูที่บ้านนะโอ้ขากล้องมันดิ้นได้พี่ นะฮะ เนี่ยถ้าปืนแม่นนะครับในการหาอยู่หากินเนี่ยฮะบางทีมันจะไม่เสียเที่ยวนะเวลาเราออกจากบ้านนะยิ่งถูกเนี่ยกำลังใจมันจะมาเองนะพี่นะครับ โอเคน่าจะ ทั้งหมดมีอยู่20เป้านะครับเป็นเป้าก็คือลูกไข่ไก่นะครับ ลูกไข่ไก่เป็นตัวไข่ไก่ก็ <laughs> เป็นพลาสติกนะครับนะ โอ้ นัดนี้ได้หลายตัวเลยนะครับประมาณนี้ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวไปดูมีโปรแน่ๆนะครับแล้วก็วันนี้คลิปนี้ผมเอาตัวสิ่งดีๆให้เลยนะครับสำหรับค่ายผมเลยล่ะพี่ ตัวนี้ติดกันนะครับ นะฮะ เอาอยากให้สิ่งดีๆแล้วก็ อยากให้คุณพี่เอาไปแล้วก็เอาไปใช้งานได้นะครับแล้วก็ไปหาอยู่หากินเอาไปไล่นะครับพี่มันจะสนุกนะพี่ ยิงถูกแล้วมันก็จะสนุกบางทียิงไปมันน่าเบื่อนะมันยิงไม่โดนนะฮะ อันนี้ก็น่าจะโดนทุกนัดทำไมโดนทุกนัดรู้ไหมพี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวง่ามให้ชัดกันนี้ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ผมได้อัปเดตก็คือ ถ้าเป็นเกมเขาเรียกว่าเลเวลนะพี่เพิ่มขึ้นไปอีกเรื่องความแม่นมากขึ้นไปอีกพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะ นัดนี้โดนนะแต่ว่าโดนเฉียวนะครับ โดนด้านข้างๆหน่อยนะ งอมแล้วล่ะผมเอง นะครับ แม่นดีแม่นดีพี่ โดยปกติสมัยแตะกอนหรือว่านับตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นไปนะครับที่ผมเคยยิงปืนหนังสติ๊กเนี่ยมันจะ ปืนที่มันไม่แม่นเลยนะฮะยิงระยะประมาณนี้นะครับมันจะ บางตัวออกเป็นศอกคุณพี่เอ้ย โอ้ นัดนี้มือผมนะครับมือผมกระดกขึ้นนะครับ โทษมือตัวเองแล้วกันรู้เลยว่ายิงออกไปแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ มันงอม <laughs> โอ้ยเดี๋ยวพักกันแป๊บนึงนะฮะ เพราะว่าทั้งงานทำงานทั้งวันด้วยนะแล้วก็วิ่ง ติดตั้งอุปกรณ์อีกเหนื่อยนะ หมายถึงว่าติดตั้งก่อนที่จะรีวิวเนี่ยดึงปืนนะเอามาประกอบ <laughs> งอมหมดแล้วแบตหมดแล้วนะเพราะว่ามันเป็นเวลาถอนของ ช่างล่าแล้วนะครับโอเคเหลือ3เป้านะครับ เอาเป้ากลางนะครับตัวกลาง นะฮะจะได้รู้เลยว่ามันเป็นเป้าไหนกันแน่นะครับ เรื่องความแม่นคุณพี่ไม่ต้องไปดูที่อื่นแล้วนะครับเชื่อผมนะครับเพราะว่าผมทำเป็นเจ้าแรกปืนหนังสติ๊กตัวง่ามตัวนี้นะพี่ผมทำเป็นเจ้าแรกนะครับสั่งตั้งแต่ง่ามที่ยัง ไม่เป็นตัวนี้ไม่เป็นตัวปืนเลยนะฮะแล้วก็สั่งเข้ามานะครับ สั่งเข้ามาแล้วก็หาเหล็กหาร้านไปเทียบอะไรต่างๆนะครับเอามาประกอบตั้งแต่ไกปืนอะไรต่างๆนะฮะ ประมาณนี้ถือว่าแม่นมากพี่นะฮะเสร็จแล้วได้ชุดนี้เข้าไปเลยคุณพี่ไม่ต้องนั่งทำเองนะครับ นะครับ โอเค ถือว่าแม่นมาก